สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพามาเร็วๆอีกค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆสิเบื่อกัน สิพามาเฮ็ดแคมป์กันค่ะ บัดทีนี้ โอ้ย เป็นจั่งใดน้อ สองพ่อแม่ กำลังสิเฮ็ดแคมป์อยู่หลังบ้านว่าซั้นว่า ได้บ่น้อ เรียนลูกเสือ มาอยู่บ้านก็บ่ได้ตั้งแคมป์เลยค่ะ มีแต่ไปเข้าค่ายเนาะ อยู่บ้านเฮาก็ได้ บ่ได้มีแคมป์มีเคิมที่สิให้ตั้ง อ่านคู่มือก็อ่านแล้วอ่านอีก จับขึ้นแล้วจับขึ้นอีก ก็จักจั่งใด ก็เลยพากันเดาๆเฮ็ดกันไป เอาสองคนซะก่อน เป็นเต็นท์ที่เฮาสิไป camping นะคะ ก็เลยมาอ่านอีก เอาจับขึ้นอีกคู่มือ จักจั่งใด เอามาลองใหม่ จักตั้งดูซั้นดอก เอาอยู่หั้นล่ะค่ะ บัดทีนี้ สองคนบางเทื่อมันก็ยากอยู่เนาะค่ะ เฮาก็ต้องการอีก ก็เลยบอกว่า เธอคือบ่ไปเอิ้นเอาลูกชายมาซอย ว่าซั้นว่า เขาไปเข้าค่ายลูกเสือ เขาไปอันนั้นมา เขาต้องรู้จักวิธีเฮ็ดแหม ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าไปเอิ้น สิว่าไปเอิ้นลูกชายมา ว่าซั้นว่า บัดทีนี้ก็ เอ้า ก็เฮ็ดเดาๆไปจั่งซั้นล่ะค่ะ จับขึ้นจับลงไปซั้นล่ะ เอ้า บัดนี้ลูกชายมา อ้าว ลูกชายว่า พ่อกับแม่เถียงกันอยู่เกือบเป็นชั่วโมง แทนที่สิเอิ้นลูกชายมาซอยตั้งแต่โดนแล้ว เพิ่นมา เพิ่นละจับนั่นจับนี่ เสียบนั่นลง เสียบนี่ลง พ่อกับแม่ยืนงงอยู่ เป็นไก่ตาแตก ลูกชายมา เพิ่นก็เสียบนั่นลง เสียบนี่ลง เพื่อให้มันอยู่ ว่าซั้นเพิ่นว่า พ่อกับแม่ก็เหลียวเบิ่งหน้ากัน แต่อยากหัว แต่อยากหัว คู่มือก็จับขึ้นแล้วจับขึ้นอีก จักว่าเป็นจักรอบเอาโลด ก็เลยว่าสิได้นอนแคมป์กันบ่ล่ะ มื้อแลงนี่ซั้นดอก บัดทีนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นตาได้นอนอยู่ดอกค่ะ ลม ลม ยามร้อนอิหยังบุ กะโพดกะเหลือ ลมกะด้อกะเดี้ย สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ด เพราะว่าลม คันสิกวาดสิหยังก็ยากว่าซั้น ลูกชายก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเด้ เพิ่นเรียนลูกเสือ เพิ่นไปเข้าค่ายเข้าแคมป์ เพราะว่าบ้านนี้คันไปแคมป์ก็ต้องสร้างแคมป์อีหลีค่ะ จากที่พับอยู่นี่ให้ขึ้นเป็นแคมป์เลยค่ะ เพิ่นก็เรียนมาแล้วว่า เบิ่งทรง พู้นน่ะ พ่อเพิ่นก็ถาม เฮ็ดจั่งซี้บ่ลูก เฮ็ดจั่งซั้นบ่ลูก ก็เลยว่าแทนที่สิเอิ้นกันออกมาแต่โดนแล้วเนาะ ซั้นดอก บ่ให้พ่อกับแม่เถียงกันตั้งโดนละ เอาจั่งใดพ่อแม่ลูก อาจสิได้นอนอยู่มื้อแลงนี่ เฮ็ดจั่งใด ได้นอนอยู่บ่ อาจจะนะ เป็นรูปเป็นร่างละ โอเค ลูกชายเช็ครอบๆแล้วว่าแข็งแรงเต็มที่ บัดทีนี้ก็ต้อง ก็มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใด อันนี้อาจจะเป็นทางหลังนะคะ อันนี้ทางหน้าที่ว่าเป็นซิปรูดเข้าไปที่เฮาสิเข้าไป บัดนี้ค่ำจักหน่อยเพิ่นละโชว์อันอิหยังก่อล่ะ เปลนอนเพิ่น เพิ่นโชว์เปลนอน บัดทีนี้เพิ่นก็สิเอาหมอนเข้าไปไว้ละ ค่ำจักหน่อยละ สิเอาหมอนเข้าไปใส่ไว้ว่าซั่น โอ้ย เธอกับลูกมานอนเด้อซั่นดอก อันฉันสินอนเทิงเฮือนว่าซั่นว่า อันเพิ่นก็สิมีอันอิหยังก่อล่ะ อันเป็นผ้าห่มอันสำหรับ camping อะค่ะ แล้วก็สิมีหลอดไฟ แล้วก็คันผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ อัน follow แล้วก็ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวสิให้คุณสามีเป็นคนลานะคะ พุ้นน่ะ เอ้ย บายบาย ยกโป้อีก